เรื่องของหัวเปิดอวัยวะเพศนะคะ ว่าทำไมไม่เปิดสักทียาวมากๆเลย อายุเท่านี้ทำไมยังเปิดไม่ได้อีกนะคะ ครูแองจี้เคยทำคลิปถอกไม่ถอกไว้แล้วนะคะ จริงๆไม่รู้ว่าคำนี้มันดีหรือเปล่า ปลอกไม่ปลอกละกันนะคะ จริงๆอ่ะเอาจริงๆมาพูดนะคะ มันคือเรื่องของความยาวของหนังหุ้มปลายค่ะ ถ้าใครคิดว่ามันยาวเกินไปจนไม่สามารถทำความสะอาดได้ดีนะคะ ก็สามารถไปขลิบได้ที่โรงพยาบาลค่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องน่ากลัวอะไรนะคะ มันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากๆนะคะ ทุกคน แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันปกติดี มันไม่เจ็บ มันไม่อักเสบนะคะ ก็ไม่ต้องขลิบก็ได้นะคะ ถ้ายังทำความสะอาดได้ดีอยู่ก็ไม่ต้องขลิบก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่ามันจำเป็นต้องขลิบเนาะ มันเปิดไม่ได้สักที มันทำความสะอาดได้ยากแบบนี้ก็ขลิบเลยค่ะ การขลิบง่ายมากไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะ ทุกคนก็แค่ไปตัดชึบๆๆก็คือเสร็จแล้วทุกคนมันง่ายมากจริงๆนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไรนะทุกคนมันง่ายจริงๆ <sighs> โอเคค่ะทุกคน <laughs>